สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่อง san ni yom นะครับ จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวที่ร้านซีซีซันนะครับ อยู่ที่ตำบลพันท้ายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งใกล้กรุงเทพมากนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เข้าใจว่าท่านผู้ชมทั้งหลายอยากจะพักผ่อนนะครับ ยังไงลองเข้ามาดูกันนะครับ ว่าทางร้านนี้จะมีบรรยากาศอย่างไร สวยงามมากแค่ไหนลองไปดูกันครับ ตัวร้านนะครับสร้างอยู่ในบ่อปลานะครับหรือวังปลานะครับ ผมมาถึงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศที่ร้านนี่ลมพัดเย็นสบายมาก แล้วแสงพระอาทิตย์ที่ตกกระทบน้ำนี่สวยจริงๆครับ ภายในร้านก็จัดมุมน่ารักน่ารักไว้หลายมุมเลยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ เข้ามาในร้านเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายรูปกับมุมต่างๆในร้านนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นระเบียงที่ยื่นออกมานะครับ เพื่อที่จะให้ถ่ายภาพได้นะครับ อันนี้ผมจะถ่ายให้เห็นภาพรวมของทางร้านนะครับ ว่าที่นั่งแต่ละที่มีตรงไหนบ้างนะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางร้านเลยครับ มุมนี้จะสวยมากนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ เวลาที่แสงพระอาทิตย์ตกมากระทบผืนน้ำ เสร็จจากมุมสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับ เดินเข้าไปภายในร้านบริเวณที่นั่งนะครับ เพื่อจะไปดู อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นแล้วว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการถ่ายภาพนะครับของทางร้านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะสวยไหม คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการถ่ายภาพนะครับของทางร้านนะครับ แนะนำให้มาช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ แสงพระอาทิตย์ที่กระทบผืนน้ำนี่จะสวยมากเลยครับแล้วก็ลมพัดเย็นสบายครับ ถ่ายรูปเสร็จก็แวะรับประทานอาหารเพื่อเติมกำลังกันหน่อยนะครับ ทางร้านเองก็มีอาหารอยู่หลายเมนูเลยนะครับมีทั้งข้าวส้มตำ วันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะครับที่เรา สั่งมากินเพื่อเพิ่มกำลังในวันนี้ครับ แล้วจะได้ไปถ่ายรูปต่อมีอีกหลายมุมเลยครับที่สวยมากของทางร้าน อิ่มแล้วก็ออกสำรวจมุม ต่อนะครับ นอกจากมุมสวยๆในร้านนะครับทางด้านหน้าของร้านก็ยังมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอีกหลายมุมเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับ San ni yom ก็นำภาพบรรยากาศสวยๆก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ที่ทางร้านนะครับ เอามาให้ผู้ชมได้รับชมก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับทางช่อง San ni yom ด้วยนะครับ ครั้งหน้า San ni yom จะพาไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ